อนกลับจากเวียดนามครั้งหนึ่ง ฉัน7 วันมันก็ดีมันก็หายไป นี่ครั้งที่สองฉันอีก มันก็หายไปอีกอันนี้มันพอดีฝนตกฝนลงมามันก็เลย ไอแอ๊กแอ๊กแอ๊กอีกมัน คงเป็นเพราะความชื้นนั่นแหละ <coughs> อากาศมันชื้นมาก ต้นไม้เยอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็อยู่กับหมอกับยาก็อยู่กับหมอ <laughs> หมออยู่ใกล้นี่ก็ไม่ดีอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวคอยแต่จะ บอกโรคนั่นโรคนี่อยู่นี่แหละ <laughs> แต่ก็ดีอย่างหนึ่งพอรู้ว่าเป็นอะไรก็จะได้แก้ได้ทัน แต่ก็ไม่ดีเดี๋ยวมาคอยบอกว่าเป็นอันนั้นเป็นอันนี้อยู่เรื่อย สวด มนต์สวดธรรมถวายหลวงปู่ ก็เป็น สามนะ สามคืนกับคืนที่ท่าน ละสังขาร <coughs> นะพุทธธรรมสงฆ์ คืนที่ท่านละสังขารนำมา ถึงวัดก็ได้สวด พา พระภิกษุสามเณรสวด ธรรมถวาย <coughs> เรียกว่ามาติกะ20มาติกะ22ติก22ติกา มันเป็นคู่คู่ <coughs> อันนี้ในหนังสือของหลวงปู่ฟั่น ท่านเขียนไว้ ท่านบรรยายเกี่ยวกับเรื่อง ติกะมาติกา <coughs> คืนที่สอง เมื่อคืนนี่ หลวงตาก็นำสวดถวาย แล้วค่อยไปสวนห้อม คืนนี้คืนที่สาม นิมนต์ พระสงฆ์จากวัดโพธิสมภร ท่านมาสวด ธรรมถวาย ถือว่าเป็นการได้ บำเพ็ญกุศลสวดธรรมถวาย3 คืน ในวันพรุ่งนี้ก็จะได้ ฌาปนกิจประชุมเพลิง เมื่อประชุมเพลิงแล้ว กลางคืนตอนเย็นกลางคืนก็จะได้ เจริญพุทธมนต์ สวดพุทธมนต์ถวาย ตอนเช้า วันจันทร์ ก็จะเก็บอัฐิ แล้วก็ถวาย ภัตตาหารบิณฑบาต สวด มาติกาอัฐิ ก็เป็นอันเสร็จพิธีในการ บำเพ็ญกุศล ศพของ องค์หลวงปู่กฎ ชยเวโท ที่ท่านได้ร่วงรับ ดับขันจากไป <coughs> หลวงปู่มีอายุ เป็นผู้มีอายุการถึง91 ปี ก็ไม่ใช่ น้อยๆนะเวลาใน มนุษย์โลกเรา เวลาของโลก แต่ถ้าเวลาในเทวโลกก็นานกว่า เวลาใน ทุคติ ภูมิก็ยิ่งยืดยาว หลวงปู่ท่านมีอายุ91ปี ใช้ชีวิต ในฆราวาส จนถึง60เกษียณอายุ ทำการทำงาน ทำประโยชน์ ในสังคม ประโยชน์ในโลก ถึงอายุ60ท่านเป็นช่าง ชลประทาน เป็นนายช่างที่ทำเขื่อนน้ำอูนเนี่ย อำเภอพังโคน ท่านมาทำงาน ประจำอยู่ที่ เขื่อนน้ำอูน แล้วก็ได้ เคยไปกราบหลวงปู่ฟั่น องค์หลวงปู่ฟั่นวัดป่าอุดมสมพร ก็มีความเลื่อมใส เคยได้แก้ปัญหาให้ วัดป่าอุดมสมพรด้วย ซึ่งในครั้งแรก ทาง ชลประทานทางเขื่อนน้ำอูนนี่ เซอร์เวย์ คลองน้ำเนี่ยมันจะผ่าวัดป่าอุดมสมพร จะแบ่งวัดออก <coughs> หลวงตาเป็นพระ ใหม่ๆก็เคยได้ฟังข่าวอยู่ <coughs> ตอนนั้นครูบาอาจารย์ท่านเล่าถึงเรื่อง คลองชลประทานเขื่อนน้ำอูน จะผ่าวัดป่าอุดมสมพร ของหลวงปู่ฟั่นท่านก็ ขอร้องให้ เว้น แต่ในช่างคนอื่นเว้นไม่ได้ พอหลวงปู่กดท่านมาทำงาน ท่านก็เลยเว้นเรียกว่าเอาคลองน้ำเนี่ย รอบวัดไปเลยไม่ให้ผ่ากลางวัด ก็หมดปัญหาไป หลวงปู่ท่านทำประโยชน์ แก่โลกแก่ วัดวาราม สุดท้ายเมื่อ เกษียณ <coughs> อายุราชการแล้วก็ อายุ60 61 62ท่านก็บวช เข้าสู่ร่มกาสาวพัส เรียกว่านำตนเข้าสู่การประพฤติปฏิบัติ ปฏิบัติตามธรรม ข้อที่ว่า <coughs> เนคขมะ สละออกจากความเป็นฆราวาส สละออกจากความเป็นผู้ครองเรือน มาสู่ความเป็นผู้ไม่มีเรือน เรียกว่าอนาคาริกะหรืออนาคาริก ผู้ไม่มีเรือนไม่มีบ้านไม่มีเรือน ไม่มีญาติพี่น้อง มีแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้อง นี่เมื่อออกมาสู่ ความ เมื่อเสียสละออกมาสู่ความ เป็นผู้ไม่มีเรือนแล้ว จะต้องทำตนเป็นบุคคลผู้เดียว นี่ถึงจะ ไม่วุ่นวายในจิตใจ เรียกว่าตัด ความเกาะเกี่ยวความ อาลัย ใน ความเป็นผู้ครองเรือน ในความเป็นฆราวาส อันนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะ <coughs> ไม่ใช่ง่ายๆผู้ที่เคยมีเหย้ามีเรือนมีครอบมีครัว มีบุตรธิดา มี ญาติพี่น้องหลานเหลนเนี่ย โอ้ยิ่งเป็นกระแส ยิ่งเป็นกระแสหลายกระแส ที่พัดพาจิตใจนี่ให้ เคว้งคว้าง หมุนวนเหมือนกันกับน้ำไหลวนนั่นแหละ วิถีจิต ที่จะคิดนึกปรุงแต่ง เรียกว่าคิดวนไปเลย ไม่ใช่ว่าคิดไปข้างหน้าคิดไปข้างหลัง คิดไปข้างซ้ายคิดไปข้างขวา เรียกว่ามันวนเลยเหมือนกันกับน้ำ ไหลวนหรือน้ำหันตะไก่เขาว่าที่น้ำไหลวน กระแสแห่งความคิดของจิตเนี่ย กระทบกระทั่ง กับอารมณ์สิ่งเหล่านี้มากมาย เพราะฉะนั้นหลวงปู่ท่านต่อสู้ได้ ต่อสู้กับกระแส <coughs> ของ อารมณ์ <coughs> กระแสของน้ำคืออารมณ์ที่กระทบกระทั่ง ท่านต่อสู้ฝ่าฟัน กว่าจะสงบกว่าจะ ราบเรียบกว่าจะเป็นผิวน้ำ ที่ราบเรียบไม่ใช่ง่ายๆนะ การเสียสละ การ ปฏิบัติเนคขมะ คือเสียสละออกจาก ความเป็นผู้ครองเรือน มาสู่ความเป็นผู้ไม่มีอะไร แม้แต่ผู้ที่ ไม่ได้มี เรื่องผูกพันอะไรมากมาย คือไม่มีครอบไม่มีครัวไม่มี ลูกไม่มีหลานไม่มีหน้าที่การงาน ก็ยังต้องฝ่าฟันกับกระแสของ สัญญาอารมณ์ กระแสของ วัฏวน คือความหมุนของจิต ของจิตของใจ ที่มันหมุนวนเวียนอยู่ในความ หลงยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่นใน ความเป็น <coughs> ผู้มีญาติพี่น้องยึดมั่นถือมั่นอยู่ในสมบัติที่มี ยึดมั่นถือมั่นอยู่ใน ราบในยศ ในเกียรติยศอะไรต่างๆตามสมมุติโลก สุดท้ายสิ่งที่ต่อสู้ ที่ร้ายแรงก็คือ กระแสของความอยาก ที่ท่านเรียกว่าตัณหา ตัณหาคือความอยาก อยากโน่นอยากนี่อยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่ ถึงแม้สละ กายออกจาก ความเป็นผู้ไม่มีเรือนแล้วแต่เรื่องของใจเนี่ย มันเป็นนามธรรม มันไม่มีตัวตน แต่มันแสดงปฏิกิริยามันมีพลัง แห่งปฏิกิริยา ไม่มีตัวไม่มีตนก็จริงแต่มีปฏิกิริยา เหมือนกันกับลมพายุ เรามองไม่เห็นตัวตนมันแหละ แต่มันมีปฏิกิริยา สามารถ ผ่านพัดสิ่งต่างๆนี่ให้ พังทลายไปได้ นี่ก็เหมือนกัน เรื่อง ลมภายใน ใจนี่ กระแสของ ลมแห่งตัณหา ความทะเยอทะยานอยาก ลม กระแสลมแห่ง <coughs> โมหะ ความหลง อยู่ในสมมุติ หลงนั่นหลงนี่ หลงวัตถุสิ่งของหลง ลาภยศ หลงเกียรติยศ หลงรวมแล้วเรียกว่าหลงสมมุติ หลงสมมุติทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยโอ้มันเป็นกระแสที่ กระทบกระทั่ง ที่กระทบกระทั่งมันก็กระทบกระทั่ง จิตใจที่รู้ๆนี่แหละไอ้ความรู้ๆของเราที่เรียกว่า ใจ หรือวิญญาณผู้รู้ นี่แหละกระทบกระทั่งให้เป็นทุกข์ เมื่อมันเกิดความ อยากขึ้นมา แล้วไม่ได้ตามความอยากนั่นๆไม่ได้ตามความอยากความปรารถนาเช่นเราอยากไป ไม่ได้ไปมันก็มีปฏิกิริยา หรืออยากอยู่ไม่ได้อยู่แต่มันกลับได้ไป นี่มันไม่เป็นไปตามความอยากนี่มันจะเกิดปฏิกิริยา กระทบกระทั่ง อยากน้ำไม่ได้รับทานไม่ได้กินน้ำก็หิว อยากอาหารไม่ได้ รับทานอาหารก็หิวนี่ เรียกว่าปฏิกิริยามันจะเป็นอย่างนี้ ที่นี่ผู้เข้าไปรับรู้ความหิวความอยากก็คือใจ ซึ่งว่ามีตัวตน แต่มันมีปฏิกิริยา นี่แหละการ เสียสละการปฏิบัติธรรมในข้อ เนคขมะนี่ พุทธเจ้าทรงแสดงธรรมอนุปุพพิกถาห้า แสดงไปโดยลำดับเบื้องต้น ทานกถา พรรณนาอธิบาย เรื่องการ ให้ทานการเสียสละ จาคะ นี่ไม่ใช่ของเล็กน้อยนะธรรมะคือ จาคะความเสียสละ แล้วก็ให้ทาน ที่จะให้ได้ที่จะเสียสละได้ มันก็ต้องออกมาจากจิตจากใจ ใจที่มีปัญญารู้ เข้าใจใน ประโยชน์ของการให้การเสียสละ จึงจะให้ได้ นี่พุทธเจ้าพรรณนา มีอานิสงส์มากการให้ทานการเสียสละ ได้ช่วยเหลือ เจือจุนซึ่งกันและกัน ในส่วนที่เป็นสมมุติ วัตถุสิ่งของ ในส่วนที่เป็นนามธรรมการเสียสละ การให้การทอดอะไร ภายในจิตใจ ทอดอะไรในอารมณ์ใน ความ ยึดมั่นถือมั่น ทอดอะไรในความ อิจฉาพยาบาท ในทอดอะไรในความ โลภความโกรธความหลงเนี่ยไม่ใช่ของง่ายๆ นี่เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ใดให้ทานได้เสียสละได้ จึงนำมาซึ่งความสุขทางใจ มีความสุขทางใจ ศีลกถา พุทธเจ้าพรรณนาเรื่องศีลคือความสำรวมกายวาจาใจ ให้สงบให้ระงับ เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ กำกับอยู่กับจิตใจสำรวมรู้เท่าทัน ทำให้เกิดความสุขได้เกิดความเย็น นี่ก็ไม่ใช่ของง่ายๆศีลกถา สวรรค์ พระพุทธเจ้าพรรณนาอานิสงส์ของสวรรค์ เรื่องสวรรค์ เรื่องสวรรค์เรื่อง เทวบุตรเทวดาในชั้นต่างๆคือผู้มีความดีผู้ให้ทานผู้รักษาศีล ผู้สำรวมกายวาจาใจของตน ให้ปราศจากโทษเนี่ย จะทำให้มีความสุขเป็นขั้นๆเรียกว่าเข้าสู่สวรรค์ นับตั้งแต่ ชั้น จาตุม ดาวดึงสายามาตุสิตาไปโดยลำดับ เป็นความสุขความละเอียด ต่างๆกัน ที่นี่สุดท้ายท่านก็ <coughs> ชี้โทษ กามาทินพ ชี้โทษของความลุ่มหลงมัวเมาอยู่ใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เป็นสิ่งที่มีโทษมากทำให้เราร้อน ชี้โทษของ ความลุ่มหลงในกามคุณห้า หลงอยู่ในเรื่องของรูปของเสียงของกลิ่นของรสของความถูกต้องสัมผัส ทำให้เล่าร้อนสิ่งเหล่านี้ไม่มีความเย็นมีแต่ความร้อน ร้อนใจนั่นแหละ ที่นี่คือท่านจะแสดงอานิสงส์ของเนคขมะการสละออก พอสละเนี่ย ในเบื้องต้นมันยังไม่สละด้วยปัญญา ยังไม่เข้าใจด้วยปัญญาอันแจ่มแจ้ง เสียสละด้วย สัญญาที่ท่านบอกว่าการสละสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความสุข ก็สละด้วยสัญญาคือในเบื้องต้นนั่นแหละสละออกบวช ออกสู่ความเป็นผู้ไม่มีเรียน แต่มันยังคล้องอยู่ภายในจิต ที่มันยึดมันสัมปยุตอยู่มันยังมีมันถึงเป็นทุกข์ ต่อเมื่อมาพิจารณาภาวนาค้นคว้าให้เข้าใจ ในสภาวะทั้งหลายตามเป็นจริงแล้ว มันจึงเสียสละภายในเสียสละภายในใจ เป็นเนคขมะภายในใจ ที่นี่ ใจไม่มีอะไรล่ะใจไม่มีเรียนใจไม่มี สมมุติใจไม่มีอุปทาน เครื่องเข้าไปยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละเรียกว่าลอยไปหมด เหลือแต่ใจคือเหลือแต่ความรู้ที่แจ่มแจ้ง ด้วยวิชา ที่ความรู้รอบ นี่เรียกว่าเป็นความรู้ที่แจ่มแจ้งอันนั้นจึงจะ มีความสุขอันยิ่งเป็นความสุขอันยิ่งทีนี้ก็ผ่านเรื่องความทุกข์ ผ่านเรื่องความทุกข์ความวุ่นวายเพราะ ความลุ่มหลงอยู่เมื่อรู้เข้าใจตามเป็นจริงแล้ววางว่าง โล่งสบาย นี่อานิสงส์ของเนคขมะ ท่านจึงว่า ตัดเสียซึ่ง กรรมทั้งหลายทั้งปวงตัดกรรมสรุปวิบาก ทั้งหลายสิ้นสุดลงได้ นี่ด้วยธรรมะข้อ เนคขมะ การเสียสละ นี่เพราะท่านหลวงปู่ท่าน กลัวจะผ่านพ้นมาได้ เกี่ยวกับเรื่องธรรมะเรื่องจิตเรื่องใจ ผ่านไป ท่านเร่งปฏิบัติบำเพ็ญสมาธิภาวนาท่านนั่งสมาธิบางทีท่านว่า มันวางไปเลย ไม่รู้สึกตัวเลยเหมือนกับหลับไปเลยเนี่ย บางทีก็ปัสสาวะไหลออกไม่รู้ตัวเลย ถึงขนาดนั้นแหละ นั่งให้มากเดินให้มากเดินจงกรมนี่ก็เดิน ขยันเดิน เดินนานเดินมากหลวงปู่โกศท่านมาอยู่ด้วย มีทางเดินจงกรมให้ นั่นแหละท่านเดินทำความเพียรนั่งทำความเพียร ปฏิบัติต่อสู้ฝ่าฟัน ทรมานในส่วนร่างกาย เพื่อจะให้เข้าถึง ความสุขในส่วนจิตใจ เพราะใจเป็นตัวเหตุตัวประธาน ถ้ามันยึดมั่นถือมั่นอยู่ มันก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเพื่อจะให้มันเข้าใจ ก็ต้องทรมานให้ทุกข์ทั้งทางกายด้วย เพื่อจะพิจารณาในทางใจให้เห็นความจริงว่ามันอะไรเป็นทุกข์กันแน่ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่นทุกข์เพราะหลงสมมุติหลงบัญญัติ ถ้าเข้าใจแล้วมันวางสมมุติความสมมุติลงได้ เป็นวิมุตติไปแล้ว โอ้ยสบายที่นี่นั่นแหละอาศัยความทุกข์ เสียก่อน อาศัยความทุกข์เป็นพาหนะ เป็นยานพาหนะ หรือว่าอาศัยความทุกข์เป็นเรือ ที่จะข้ามน้ำโอคะสงสาร กามโอคะภวะโอคะทิฏโทคะอวิชโชคะ อวิชชาความไม่รู้แจ้งตามเป็นจริงเป็นตัวสำคัญสุดท้าย อาศัยทุกข์ เป็นเรือข้ามน้ำเหล่านี้แหละพอข้ามไปได้แล้ว ก็สบายก็หมดปัญหากัน นี่จึงว่าฝึกทรมานให้ทุกข์มากๆพิจารณาให้เห็นความทุกข์ทางกายและทุกข์ทางใจ เมื่อมันรู้เข้าใจในความจริงมันวาง ก็พ้นทุกข์ทั้งทางกายพ้นทุกข์ทั้งทางใจไปได้ นี่ด้วยการ ประพฤติปฏิบัติธรรม ท่านหลวงปู่ท่านฝ่าฟัน จนข้ามพ้นสุดท้ายท่านก็ ต้องทิ้งสิ่งที่มันหนักพระราหเวปัญจขันธา ปัญจขันธ์ คือขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระจริงๆเป็นของหนักจริงๆรูปขันธ์คือรูปร่างกายนี่ก็หนัก เวทนาขันธ์ความเสวยสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ก็เป็นของหนักก็ใจละหนัก เบาหน่อยเวลา สุขเวทนาแต่เวลาทุกขเวทนาเนี่ยโอ้ยหนักเต็มที่ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ความจำได้หมายรู้สำคัญมั่นหมายก็หนักเมื่อมันไปสำคัญมั่นหมายในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สำคัญว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของของเราเข้าไปแล้ว หนัก ถ้ามันไม่ว่าของของเรามันก็เบา นี่สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ความนึกคิดปรุงแต่งปรุงจะให้ดีปรุงจะให้ <coughs> นี่ความเลิศประเสริฐ <coughs> หนักทั้งนั้นแหละ วิญญาณขันธ์ ความเข้าไปรับรู้แล้วก็ยึดติด รับรู้รูปรับรู้เสียงรับรู้กลิ่นรับรู้รส รับรู้โผฏฐัพพะผัสสะอารมณ์ หนักทั้งนั้นอ่ะอันเข้าไปรับรู้แล้วมันก็ยึดติดถ้ามันวาง รู้ด้วยความ จริงเห็นแจ่มแจ้ง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงสเพสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเหมือนพระท่านสวดไปสเพสังขาราทุกขาสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ทั้งนั้นสเพธัมมานัตตาธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวตน นี่ถ้าเข้าใจใน ความทุกข์ตามเป็นจริงความไม่เที่ยงตามเป็นจริง ความไม่ใช่ตัวตนตามเป็นจริงแล้วก็วางสบาย นี่เรียกว่าข้ามโอคะไปได้ สบายใจนั้นไม่มีทุกข์ไม่มี อะไรเครื่องกังวลละพ้นจาก ความหมุนเนี่ย เป็นปกติสุขได้ ในเรื่องของธรรมะ การประพฤติปฏิบัติธรรมะ เป็นไปเพื่อความ สุขความสงบความเยือกเย็น เพราะฉะนั้นหลวงปู่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติ ไปตามวิถี ความมุ่งหมายของท่าน สมความประสงค์ของท่านแล้ว ก็เป็น ผลเป็นประโยชน์ ของท่านพวกเรายังอยู่ ก็มาเก็บผลประโยชน์จากท่านนี่มาบำเพ็ญบุญกุศลเนี่ย ก็รวมมาเป็นของเราแต่เราก็น้อมนึก อุทิศถวายท่านด้วย แต่ถ้าของท่านมีอยู่แล้วเต็มอยู่แล้ว มันก็เป็นของเรา นี่จึงเป็นผลประโยชน์ของเรา เพราะฉะนั้นขอ พวกท่านทั้งหลายศรัทธาญาติโยมผู้ที่เป็นญาติมิตรลูกหลาน ของหลวงปู่ก็ให้เข้าใจ ในธรรมะ <coughs> ตามความจริง แล้วอย่างนี้แล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เอาธรรมเป็นเครื่องรู้ของใจเครื่องระลึกของใจ ผลสุดท้ายก็จะประสบพบความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป <coughs> อธิบายธรรมะเพิ่มเติม พอให้ เป็นแสงสว่างส่องหนทางแห่ง ปัญญาจิตใจของเรา เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วจงโอปนยิโกน้อมเข้าสู่ใจ น้อมใจให้ยินดีในการ ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญกุศล ต่อแต่นั่นไปก็ พวกเราก็จะประสบความสุขความเจริญ ด้วยอำนาจบุญกุศลนี้ขอให้พวกเราท่านทั้งหลาย จงสำเร็จ ในความดี ตามความมุ่งมั่นปรารถนา ในที่ทุกสถานในการ ทุกเมื่อจงทุกท่านทุกคนเทอญ